มาครับ กัดอยู่พักใหญ่ครับ เต็มเต็มครับวันนี้ โอ้โหเป็นปลาดุกนะครับ งวดนี้ไม่ใช่ช่อนนะครับ มา เป็นปลาดุกนะครับงวดนี้ เห็นกัดตึกๆอยู่พักใหญ่นะครับเป็นปลาดุกนะครับ มา อาทิตย์แล้วมาได้ปลาช่อนนะครับ วันนี้ ได้ปลาดุกไซส์ใหญ่นะครับ โลครึ่งได้นะครับมา กับ ปลายางเหมือนเดิมครับ ปลายางสีดำ หางสีส้มเหมือนเดิมนะครับ มาเต็มเงื้องเลยครับปลาดุกนะครับ นะ เต็มเต็มเลยครับเต็มเงื้องเต็มปากเต็มคำนะครับ ปลายาง หลังสีดำตัวสีเขียวนะครับ หางสีส้มนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับเต็มเงื้องนะครับเห็นกัดอยู่พักใหญ่ครับ ตีอยู่ 4-5 ไม้นะครับตัวนี้ นะ ไปครับ ไปครับลากขึ้นบกเลยครับ กัดแล้วก็ส่งสายครับส่งสาย ไม่เกิน5 วินะครับวันนี้ กับตัวนี้ครับ ที่มันกัดอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ คิดว่าปลาช่อนซะแล้วครับแต่เป็นปลาดุกเอง ปลาดุกอุยฟูนะฮะ มาดูปลาดุกของประเทศเกาหลีนะครับว่า มันจะเหมือนปลาดุกประเทศไทยหรือเปล่าครับ ไปเราตามไป ขอภาวนาอย่าให้มันหลุดแล้วกันครับ ตีตามฝั่งเลาะฝั่งครับเป็น คลองหมายน้ำแห้งนะครับที่ไหนครับที่เดิมครับหมายเดิม ก็เขตซองนำครับ น้ำลดน้ำแห้งครับเดินข้างฝั่งตีได้ตีเหยื่อปลอมได้ครับ ก็ ปลาตัวเดิมครับ ตัวเดิม ตัวดำหางสีเขียวหางสีส้มครับ โอ้เดี๋ยวเลื่อนล้มครับ อันตรายหน่อย สายใหญ่ครับวันนี้ ไปขึ้นฝั่ง ไปถ่ายกันถ่ายคลิปกันไป ถ่ายภาพนิ่งกันครับ ปลาดุกนะครับ ปลา อุยฟู ปลาดุกบ้านเรา ประเทศไทยกับประเทศเกาหลีจะเหมือนกันไหม สงสัยจะหมดฤทธิ์แล้วครับ ไม่ดิ้นเลย อ่ะลากมาครับ ลากขึ้นฝั่งไปเลย ก็ปลายางเช่นเคยครับ หางสีดำ ตัวสีน้ำเงินหางสีส้มครับ ปลาดุกเช่นเดิมนะฮะ มา ยอดไหมครับ ลากขึ้นฝั่งมาเลย นี่ไง สวยงามทีเดียวครับ ก็เหยื่อตัวเดิมครับ ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วครับวันนี้ อาทิตย์แล้วก็มา ปลายางหลังสีส้ม หลังสี <laughs> ปลายางหลังดำ ตัวสีเงินหางสีส้มครับเช่นเคยนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ ดู ปลาดุกเกาหลีนะครับไม่เหมือนปลาดุกบ้านเรานะครับ ประเทศไทยมันจะ หางจะไม่แบนขนาดนี้ครับ ปลาดุกเกาหลีนี่ หัวโต หางจะแบนหน่อย นี่ครับใส่อวนตึ๊บครับ เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ผลงานเรื่อยนะครับทางช่องไทยคอนสารผลัดถิ่นนะครับ ขอบคุณที่เข้ามา ดู ขอบคุณที่กดติดตามรับชมครับ กดติดตาม ไว้นะฮะจะได้ชมคลิปใหม่ๆขอบคุณที่เข้ามาดู ฝากผลงานติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่าน ปลาดุกของ หัวโต หางแบนนะ เหยื่อตัวนี้ครับ นานาตกปลา หมายคลองนะครับ ตอนเย็นนะครับเวลา 5 โมงครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม